갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะที่ Knokke Belgium นะคะ ก็เลยพากันออกไปเดินเล่นนะคะก็จะมี ติ๊กมีคุณอเล็กซ์นะคะ แล้วก็ ซานดราน้อย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮะ ทำไมอะ ทำไมอะ ฮัลโหลก่อน นี่ตลอดเราเนี่ยตลอด ฮะ จ๋าหมาม่า ฮะ อืมแกเก๊เก๊หมาเห็นหมาไหม อู้ นะแม่บอกแล้วมันเย็นฟังแม่บ้างมันน่ะ เสื้อเสื้อหนาวไม่อยากใส่ ห่มผ้าไว้ อืมน่าน่าไม่อยากห่มอยากดึง อยากดึงออก อืม โอเคไหม นะ ลมพัดปลิวหมดแล้วเนี่ย มีใครชมบ้างปะเนี่ยฮะมีใครชมวิดีโอเราบ้างปะเนี่ย ไม่มีใครชมวิดีโอเราเลยซานด้าน้อย ฮะ ยิ้มหวานหน่อย สวัสดีค่ะ มาพบกับ อ่าแอด Tikky Zone นะคะ คนเดิม วันนี้ออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ พอดีเห็นมีแดด ก็เลยอ่าชวนกันออกมาเดินเล่นนะคะพาซานด้าออกมา รับอากาศข้างนอกนะคะ ตัวแสบอยู่ตรงนี้ ฮัลโหลซานดรา เอานะยิ้มหวานหน่อย ทำไมไม่ล่ะ ยิ้มหวานหน่อย นี่นี่อะไรล่ะ ฮะ แค่ฮัลโหลหน่อย แค่ฮัลโหลแฟนคลับหน่อย เอฟ ซี หน่อย แค่ฮัลโหล เอฟ ซี หน่อย อะไรล่ะคะ ฮะ อะไรชี้ชี้โบชี้เบอยู่ ฮะ ฮะ Forum des Pen in the Footpath. Yeah, over there, see? The paint with the green, the green chalk. Footpath, you see in the footpath? On top of the footpath. Why the paint? Have some accident? Huh? อืม นี่จะเป็นทางเข้าห้องสมุดนะคะ ของเมืองคานอกเกอร์ ปกติถ้าไม่มีโควิดเราก็มาที่นี่นะคะ เป็นประจำแล้วจะมี คาเฟ่ร้านอาหารอยู่ข้างในนะคะ นี่เป็นห้องสมุด แล้วก็ตัวอาคารกิจกรรมต่างๆนะคะ จะมีโรงหนัง มีโรงละคร มีสถานที่ให้จัดกิจกรรมนะคะ เยอะแยะ แล้วก็เป็นห้องสมุดห้องอ่านหนังสือ หรือห้องอ่าเรียนรู้ต่างๆนะคะ ไว้ใช้ไว้ให้ อ่าคนในเมืองนี้นะคะ ประชากรในเมืองนี้ใช้บริการนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีกิจกรรมหรือ service อะไรนะคะ ก็เลย ลง ทางนี้ ให้ยกหน้าที่ให้ ป๊าป๊าเขาเข็น ตัวเล็ก บ้านหลังนี้ประกาศขายนะ เห็นตัวคาดสีเหลืองๆใช่ไหมคะ Forgot แปลว่าขายแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่นี่ถ้าประกาศขายก็จะติดป้ายไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ อ่า เราสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ หรือว่าติดต่อ บริษัทอสังหาหรือบริษัทที่ประกาศขายนะคะ เรียกที่นั่นเรียกอิมโมนะคะ ติดต่อไปได้หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ติดต่อนัดหมายเข้ามาชมบ้านนะคะ แต่หลังเมื่อกี้นี้มีคาดตรงกะ ว่า Forgot นั่นแปลว่าขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขายแล้วเขาก็ลงไว้นะคะ ว่าเขาขายแล้ว ไม่มีไม่มีตัวอย่างให้ดูสำหรับหลังที่ประกาศขาย ประกาศเช่าเขาก็ติดป้ายนะคะ ประกาศขายก็ติดป้าย อากาศยังเย็นอยู่เลยนะคะ ผู้คนก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่นะคะทางที่เราจะไปตรงนี้ สุดถนนจะเป็นทะเลนะคะ ไม่รู้คุณอเล็กจะไปถึงทะเลหรือเปล่า มันก็จะเป็นสนามเปตองนะคะ เขาก็จะเล่นเปตอง มีสำหรับจอดจักรยาน ตอนนี้เรา ทะเล ตรงนี้ก็จะเป็น ทรายนะคะชายหาดด้วยนะคะ เป็นตู้ อ่า ตั้ง เดี๋ยวนี้แหละหน้านะคะเขาก็จะเริ่ม ทะเลจังหวะนะคะ มี ของประเทศเบลเยียมนะคะถูกกฎหมาย เป็นภาษี ทะเล ทะเลทะเล ดัง สองร้อยยูโรต่อเดือนนะคะ ค่าเช่า ค่าเช่าสถานที่นะคะ ไม่ใช่ค่าเช่าการนี่นะคะ เพราะเป็นนี่เป็นของของส่วนบุคคลนะคะ เนี่ยเขาคนมานะคะติดตั้ง เดินวนมาจนจะถึงบ้านแล้วนะคะ วงเวียน ทางเข้าเมือง อนุสาวรีย์ <laughs> นี่เป็น ชีสนะคะ นมนิ่มใส อนุสาวรีย์ทางเข้าเมือง Knokke ค่ะ ทางเข้าบ้านเราอยู่โน่น ร้านประจำคุณอเล็กซ์ ตอนนี้เขาดื่มเบียร์แทนน้ำ <laughs> สถานีรถไฟค่ะ ที่นี่นะคะ พอเห็นคนจะข้ามนะคะ เขาก็จะหยุดให้นะคะ เราก็เดินข้ามอย่างสบายใจ จากนั้น อืม บ้านเราตึกข้างหน้านะคะ อพาร์ตเมนต์ข้างหน้า มีไซต์ก่อสร้าง สองปีเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ มันมีอยู่สามตึกใหญ่ๆ มันสร้างประมาณ ซัมเมอร์ปีที่แล้วนะคะตอนนี้
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.